สวัสดีพี่น้อง พี่น้องมามาข่อยสิพามาเฮ็ดปอเปียะปอเปียะเด้อพี่น้องมาเฮ็ดปอเปียะเบิ่งใส่ปอเปียะเห็นบ่พี่น้องนี่คือไส้ปอเปียะใส่วุ้นเส้นใส่แครอทใส่ไก่พี่น้องใส่ไก่พี่น้องเป็นจังไดหมู่เจ้านี่ข่อยเอาแผ่นแบบนี้พี่น้องอยู่ฝรั่งเศสเป็นแผ่นแผ่นหน่อย แผ่นแบบนี้ อันนี้เฮ็ดไว้แล้วนี่ เป็นลักษณะนี้หน่อยพอดีได้อพี่น้องนี่ แบบนี้เด้ออยู่ฝรั่งเศสเขาเอาแผ่นหน่อยเพราะว่าแผ่นใหญ่ก็มีแผ่นแช่แข็งจ้าแผ่นแช่แข็งเอาตามสะดวกสบายได้อพี่น้อง นี่เป็นแผ่นแบบนี้จ้า เด็กน้อยมาก เด็กน้อยชอบ แต่ว่าเน้นวุ้นเส้น <laughs> เน้นวุ้นเส้น กินง่ายๆหลักเขากล่องน้ำแมวอ่ะบ่อยหลักเขามาแล้วแม่กำลังเห็น <laughs> ลูกสาวหล่ามายามจะให้ลูกสาวกก ลูกสาวกกมาไหนลูกสาวหล่าอยู่นำเอาไปเลยลูกเอาไปเลยห่อนๆแซ่บเฮ็ดแล้วทอดกรอบๆพี่น้องมีไข่ข่อยเอาไข่ไข่ทาไข่เหลืองพี่น้องไข่เหลืองเป็นอย่างนี้จ้ะเอามาทาง่ายๆเด้เห็นบ่เห็นไว้ที่ห่อบ่หรือว่าถอยถอยมาเนาะนี่กับพันพันพันไป แต่ว่าเฮากดให้แน่นๆเนาะพี่น้องเนาะง่ายๆง่ายอีหลีถ้ามันหรอกว่า <laughs> นี่ล่ะเช็ดมือ นี่ เห็นบ่พี่น้องแสงแสงส่องบ่นั่นเสียงซิม เพราะว่าเฮ็ดแต่เฮ็ดแล้วทอดกรอบบ่ล่ะแซ่บบ่
กรอบ
ว่ามันฮ้อนนะลูกสาวว่าซิมแล้วลูกสาวว่าแซ่บมาเด้อพี่น้องเด้อมากินน้ำกัน เห็นบ่เห็นวิธีข่อยห่อบ่พี่น้อง ดึงออกมาตรงนี้ นี่ พับส่วนซ้ายส่วนขวาใส่หากัน คิดว่าไผก็เฮ็ดเป็นนะ <laughs> คิดว่านะ เอาหยังเอาน้ำหยัง นี่พี่น้อง เดี๋ยวมาเบิ่งกันอีกทีได้อพี่น้องเด้อข่อยสิห่อได้อบัดนี้ โอเค พี่น้องเสร็จเรียบร้อย เสร็จเรียบร้อยเห็นเนาะพี่น้องเสร็จเรียบร้อย เฮ็ดเบิดทั้งหมด 80 อัน นี่ บ่ ง่ายๆ พี่น้อง บ่ต้องไปซื้อเขากิน เพราะว่ามันแซ่บ เพราะว่าเฮาเฮ็ดเอง อยากใส่หยัง อยากกิน อยากแบบว่าผสมบ่ เครื่องหมู เป็ด เป็ดก็ได้เด้ <laughs> ปอเปี๊ยะเป็ด <laughs> อันนี้ใส่ไก่ ใส่ไก่พี่น้อง ข้อยใส่ไก่ ใส่กุ้งก็ได้ ปอเปี๊ยะกุ้งผสมไก่ก็ได้ คือว่าถ้าเฮาเฮ็ดกินเองเนี่ยพี่น้อง มันสิตามใจปากเจ้าของแม่นบ่ ถ้าไปซื้อเขามันบ่นัว บ่ใส่เด้ผงนัว <laughs> ผงนัวไม่ใส่ แต่นัวเอง จะหยังใส่รสดีจักหน่อย แต่แซ่บบ่พี่น้อง บ่ นี่ อย่าเบิ่งใกล้ๆ ดูใกล้ๆ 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 นี่แหละ ถ้าแม่นเป็นแผ่นน้อย เฮาสิบ่ต้องอันนั้นพี่น้อง เฮาบ่ต้องมาตัดยาก ถ้าแผ่นใหญ่ก็เฮาต้องค่อยมาตัด บัดนี้ถ้าสิบ่ แบบว่าถ้าบ่กินหมดแม่นบ่ บ่จะไปทอด บ่ต้องให้เหลืองคักเด้อพี่น้อง บ่ต้องให้เหลืองคัก ไปทอดพอแป้งเนี่ย สีขาวๆ จักหน่อย แล้วก็บ่ต้องให้เหลืองคัก บ่ต้องสุกคัก แล้วก็ยัดใส่ช่องฟรีซได้เลย ใส่ช่องฟรีซนี่ เวลาสิเอามากินอีก คันบ่อยากทอดก็คือว่ามันมีอันนั้นเนาะ ตู้อบเนาะ อบ เอามาอบก็ได้ หรือว่าจะสิทอดแบบอุ่นก็ได้ อันนี้ข้อยเฮ็ดไว้นี่ ยามนั่นลูกมายามมันสิก็สิใส่ช่อง สิเอาออกมาทอดใส่ช่องฟรีซไว้แล้วเนาะ โอเคเด้อพี่น้องเด้อ เอามาให้เบิ่ง <laughs> วันนี้ทำปอเปี๊ยะนะจ๊ะ นะจ๊ะ โอเค ขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณทุกกำลังใจคือเก่าแหละพี่น้อง ไปเบิ่งตอนทอด ทอดจะเหลืองอร่อยส่ำใด <laughs> นี่จ้า ปอเปี๊ยะ ลูกเต้ามักกินหลายเด้อพี่น้อง เห็นปะ อย่าโลนใส่อันนั้นเด้อกล่องเด้อ อย่าโลนใส่หม้อเด้อ เสร็จเลยเด้ เสร็จบักกล่องดอง <laughs> มาเด้อพี่น้อง บาดนี่ มาเด้อ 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 มากินนำกัน เหลืองแล้วพี่น้อง เหลืองแล้ว เหลืองแล้ว เฮ็ดเองทำเอง แล้วก็แซ่บเองพี่น้อง เห็นไหม เห็นไหม เดี๋ยวเอาออกมาใส่ นี่ เห็นไหมพี่น้อง มาดูกันอีกที เหลืองแล้ว ใกล้สุกแล้วลูก เตรียมตัวกินได้เลย อีหล่าคิดเบิ่งว่าหามันโลนใส่นี่ได้แม่ แม่สิเฮ็ดจั่งใด ลูกสาว ลูกสาว ลูกสาวใหญ่พี่น้อง ลูกสาวใหญ่ อันนี้โลนอันโทรศัพท์ เห็นว่าแม่ถือมือเดียว
อ๋อ
เออ
มันก็ชั่วโมง
มาสมน้ำหน้าแม่จังไดป๊าดลูกแม่ ปาติโทปาติโทแม่เฮ็ดให้กินได้นี่ลูก
แม่เฮ็ดจัดโทรศัพท์
แม่เฮ็ดวิดีโอเนาะ <laughs> เบิ่งเบิ่งพี่น้องลูกสาวข่อยเถียงข่อย เกี่ยวว่าลูกสาวข่อยเป็นตาฮักบ่ เว้าคำใดเถียงคำนั้นเป็นตาฮักบ่ลูกสาวแม่ หรือเป็นตาซัง ได้ยินบ่ล่ะอีหล่า
No.
อีหล่าเป็นตาฮักหรือเป็นตาซัง
โอ๊ยบ่เว้าแม่
<laughs> คือบ่เว้า
มีเวียก
บ่โอ้มีเวียกบ่แม่นว่าคนบ่มีเวียกสิมาบอกกับแม่นบ่ <laughs> เสร็จแล้วลูกเสร็จแล้ว นี่ล่ะเอาจักอันลูกหล่ะโอเคพี่น้อง สุกแล้วพี่น้องสุกแล้ว จะแซ่บบ่ มาเด้อกินนำกันเด้อพี่น้องเด้อ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาเบิงขอบคุณทุกไลค์ขอบคุณทุกคอมเมนต์ด้วยค่ะเด้อบ๊ายบาย ขอให้หมู่เจ้าอยู่ดีมีแฮงเด้อพี่น้อง นี่ล่ะเฮ็ดหลายๆ คือว่าทอดแบบว่า พอได้กิน มันจั่งค่อยกรอบพี่น้อง ให้ซิมเบิ่งบ่ บ่มันสิลวกปาก บายจุ๊บ